ท่านผู้ฟังครับสวัสดีผมดร.ชาลอนะครับในช่วงของการ ดร.ชาลอทอล์ค คุยประเด็นเรื่องของปัญหาทางกฎหมาย วันนี้นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของกฎหมายฟอกเงินท่านผู้ฟังครับหลังจากที่ครม.นั้น ได้ผ่านร่าง พระราชบัญญัติ ปราบปรามการฟอกเงิน มีการครอบคลุมถึงความผิดเกี่ยวกับเรื่องของ สื่อลามกอนาจาร ของเด็กนะที่เกี่ยวกับเด็กเรื่องของหนีภาษีเก็บดอกเบี้ยโหด ก็เลยมีประเด็นที่ น่าสนใจน่าวิเคราะห์ต่างๆเพราะมุมมองหนึ่งเมื่อรัฐต้องการที่จะกระชับ ต้องการที่จะปรับปรุงหรือมีหลักการที่จะทำให้กฎหมายนั้นมันเท่าทัน เรื่องของอาชญากร แต่ทีนี้ การตรากฎหมายการออกกฎหมายมาบังคับใช้เนี่ยมันมีต้นทุน คำว่าต้นทุนนี้ท่านผู้ฟังมันมีต้นทุนทางด้านของสังคมต้นทุนการเงินต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการในการบังคับใช้กฎหมาย ปัญหาที่ตามมาเหล่านี้นะครับเป็นอีกหนึ่งข้อที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้ถ้าออกมาแล้วเนี่ยมีการประเมินเรื่องของผลกระทบ Impact หรือผลกระทบต่อเรื่องของการที่จะ ตรากฎหมายฉบับนี้หรือไม่ เพราะปัจจุบันนี้ในสถานการณ์ที่ ภาคประชาชนอ่อนแอ การออกกฎหมายโดยหน่วยงานรัฐชงเองกินเองฟาดเอง กลายเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกกันมาก นะในวันนี้ผมมีเรื่องของ ความคืบหน้านะครับและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับร่าง พระราชบัญญัติฟอกเงินที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับทุกคนครับกลับมากับผมดร.ชาลอนะฮะในช่วงของการ ดร.ชาลอทอล์กนะฮะเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินฉบับใหม่ คือเป็นที่รู้และเข้าใจกันดีว่าการก่ออาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ปัจจุบันนะท่านฟังครับ มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นตาม การพัฒนาการทางเทคโนโลยี ที่มีการรุดหน้าก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และเป็นที่แน่นอนว่า ภาครัฐหรือหน่วยงานรัฐที่กำกับดูแล การป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ก็จะต้องมีการพัฒนาหรือสร้างเครื่องมือ หรือวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ที่จะสามารถจัดการกับปัญหาอาชญากรรมการฟอกเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการมองในหลายมิติหรือหลายมุมหรือหลายบทบาทของผู้ที่ต้องการ บังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้มีอำนาจในการแก้ไขปัญหา ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หากแต่ยังมีหลายมุมมองที่ภาครัฐ จะต้องมีการพิจารณาประกอบกันไปด้วย เพื่อเป็นการตัดสินใจในการบังคับใช้กฎหมายนั้น อย่างมีคุณค่า สูงสุด และรักษาน้ำหนักของแต่ละมุมมองให้ถ่วงดุลกันอย่างเหมาะสม จากหลักการหนึ่งท่านผู้ฟังครับ เรื่องของการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายฟอกเงิน แต่เดิมนั้นนะฮะ มีเรื่องของแนวคิดและหลักการการแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และสอดคล้องกับรูปแบบการฟอกเงินที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งสำนักงานปปง.อ้างว่าการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลที่เป็นหลักประกันตามรัฐธรรมนูญ ก็เป็นเพียงเพื่อลดความเสี่ยงจาก อาชญากรรมร้ายแรงที่เป็นภัยคุกคามอันกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ แต่ก็ไม่ได้ มีการเปรียบเทียบความคุ้มได้คุ้มเสียระหว่างสิทธิเสรีภาพที่สูญไป กับความปลอดภัยที่มากขึ้น ว่าสิ่งใดเนี่ยจะมีสวิงเวทหรือจะให้น้ำหนักมากกว่ากัน แต่ประเด็นที่สำคัญหรือไฮไลท์ของร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวท่านผู้ฟังครับ นักวิเคราะห์มีการมองถึงลักษณะของการเหวี่ยงแหไปยัง กลุ่มคนต่างๆและอำนาจที่ครอบจักรวาล จากความคลุมเครือของตัวบท และการใช้วิจารณญาณของ เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย นะฮะ และนอกจากนี้ท่านผู้ฟังครับนักวิเคราะห์ทางด้านของเศรษฐกิจและวิเคราะห์เรื่องผลกระทบทางกฎหมายเองก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ และหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ร่างกฎหมายฉบับนี้ถือว่ามีความน่าสนใจในเชิงของการวิเคราะห์นโยบายสาธารณะ หรือ Public Policy Analysis อย่างมาก โดยเฉพาะการกำหนดเกณฑ์การพิจารณาทางเลือก การพยากรณ์ผลลัพธ์และการเผชิญหน้ากับการได้ อย่างเสียอย่างการได้อย่างเสียอย่าง นะ เนื่องด้วยรายละเอียดของการกำหนดความผิดมูลฐานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งมีขอบเขตที่กว้างมากและแน่นอน ก็จะมีต้นทุนจากการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ ก็ย่อมสูงขึ้น <coughs> เข้าไปฮะ ตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจ ที่เกิดจากการบังคับใช้กฎหมาย ต้นทุนสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย และต้นทุนทางธุรกรรมต่างๆที่เกื้อหนุนจุนเจือให้กฎหมายฉบับนี้บรรลุผลลัพธ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งต้องมีใครสักคนหรือจะต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต้องควักกระเป๋าใจายต้องควักกระเป๋าหรือมีผลกระทบต่อ พูดง่ายๆก็คือว่ามีผลกระทบต่อเรื่องของสิทธิเสรีภาพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ หากมาดูเรื่องของการแก้ไขในร่างกฎหมายฉบับนี้ท่านผู้ฟังครับไปที่มาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 ที่มีทั้งการแก้ไขเนื้อหาสาระเดิมให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นและครอบคลุม นะฮะให้ ทุกประเด็น นะครับมากยิ่งขึ้น แต่ร่างฉบับใหม่ยังเพิ่มเติมหรือขยายอำนาจของปปง.ให้ กว้างไกลกว่าเดิมอีกด้วย ซึ่งไปไกลถึงความผิด นะครอบคลุมไปถึงความผิดที่ว่าด้วยเรื่องของการฉ้อโกง ยักยอกหรือแม้แต่เรื่องของการตกแต่งบัญชี ที่ผิดกฎหมาย ว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกฎหมายว่าด้วยสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิทัลหรือกฎหมายว่าด้วย trust เพื่อ ธุรกรรมในตลาดทุน มิเพียงเท่านั้นปปง.ยังรวมเอาเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา หรือเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและการฮั้วประมูลงานราชการมาเป็นฐาน มาเป็นความผิดมูลฐานอีกด้วย เอาเป็นว่าปปง.คือผู้ที่ถือดาบสุดท้าย ที่จะลงทัณฑ์ผู้กระทำความผิดนอกเหนือไปจากโทษทางอาญาแล้ว หรือกล่าวได้ว่า ติดคุกแล้ว ยังถูกยึดทรัพย์อีก แต่ใช่ว่าการให้อำนาจกับรัฐ ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม จะให้ ผลเลิศเสมอไปหรือความสำเร็จผลหรือเป็นยาวิเศษเสมอไป ถ้าหยิบเรื่องของแนวคิด ทางการเมืองแบบเสรีนิยมมาเป็นตัวตั้งแล้ว การขยายขอบเขตอำนาจการปกครองของรัฐ ย่อมลดทอนอำนาจแห่งปัจเจกชนอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ แนวคิดทางการเมืองนี้ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของแนวคิดทางการเมืองที่มุ่งเน้นเสรีภาพ ต้องการกำจัดขอบเขตอำนาจการปกครองของรัฐเท่าที่รัฐพึงมี และเพียงพอที่จะบรรลุเป้าหมายของการกำเนิด ขึ้นมาของรัฐอย่างไรก็ตาม ไม่ควรลืมเสียว่าอำนาจรัฐที่มากขึ้น จะบั่นทอนประสิทธิภาพของตลาดและก่อให้เกิดต้นทุนการกำกับดูแล หรือ ในทางศัพท์วิชาการเรียกว่า regulatory cost ต้นทุนในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายตรากฎหมาย ที่เป็นต้นทุนที่ไม่จำเป็นในระบบเศรษฐกิจอีกด้วยและนอกจากนี้ท่านผู้ฟังครับความผิดมูลฐานบางประเภทยังหมิ่นเหม่ที่จะขัดหรือ ขัดแย้งกับหลักความได้สัดส่วน ซึ่งหมายถึงความผิดบางประเภทนั้นสมควรที่จะต้องถูกยึดทรัพย์ด้วยเหตุความผิดแห่งการฟอกเงินด้วยหรือไม่ กลายเป็นประเด็นที่ถูกยิงคำถามเข้าไปที่ทางด้านของบกง.ว่า ความผิดบางประเภทเนี่ยมันไม่ถึงกับความสมเหตุสมผลในการที่จะหรือความหลักความได้สัดส่วน ที่จะต้องมีการถูกยึดทรัพย์ด้วยเหตุผลแห่งความผิด แห่งกฎหมายฟอกเงินหรือไม่ นะอันนี้เป็นประเด็นที่ น่าสนใจนะครับที่กฎหมายฉบับนี้ถูก discuss หรือมีการ ตีเรื่องของหลักการและเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องมีการปรับปรุงร่างกฎหมายที่มีการขยายฐานอำนาจนะครับมีการถ่วงดุลกันดีพอหรือไม่นะน่าสนใจเช่นเดียวกัน ในประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าในร่างกฎหมายฟอกเงินฉบับแก้ไข ได้มีการขยายขอบเขต ของนิยามของคำว่า ผู้ประกอบอาชีพ ซึ่งในร่างนี้ได้รวบรวมเอาทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมาย ผู้ทำบัญชีผู้สอบบัญชีซึ่งได้รับอนุญาต และไม่ได้รับอนุญาต นะและทิ้งท้ายด้วยปลายเปิดด้วยอาชีพอื่นที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับการฟอกเงิน หรือการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการแพร่ขยายอาวุธที่มี อานุภาพทำลายล้างสูง ตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง การกำหนดผู้ ประกอบอาชีพภายใต้ร่างกฎหมายดังกล่าว ถูก ดึงดูดความสนใจจากผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีอย่างมากนะครับทั้งทนายทั้งบัญชีนะครับทั้งอาชีพทนายอาชีพบัญชีอาชีพที่ปรึกษากฎหมาย โดยเฉพาะนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตซึ่งเป็นนิติบุคคลและมีหน้าที่ตามกฎหมาย โดยให้รายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยตามมาตรา 16 และมีหน้าที่เพิ่มเติมตามมาตราที่ 20/1 ดังต่อไปนี้นะฮะ 1. จัดให้ลูกค้าแสดงตนระบุตัวตนและพิสูจน์ทราบ ตัวตนของลูกค้า 2. บริหารความเสี่ยงด้านการฟอกเงินการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย หรือสนับสนุนทางการเงินแก่การแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้าง สูงของลูกค้า 3. ติดตามความเคลื่อนไหวของธุรกรรมของลูกค้า 4. กำหนดนโยบายและมาตรการควบคุมภายในองค์กรสาขาหรือบริษัทในเครือให้เหมาะสมกับความเสี่ยงด้านการฟอกเงิน การสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายหรือสนับสนุนทางการเงินแก่การแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงและเข้าขนาดของธุรกิจ คือ เหมือนกับมีสภาพบังคับ <laughs> บอกว่าเฮ้ย ผู้สอบบัญชีทั้งหลาย นะคุณต้องดำเนินการนะคุณต้องเป็นหูเป็นตาให้กับทางด้านของปปง.ด้วย และที่สำคัญทางฝั่งไม่เพียงเท่านั้นนะคือและนอกจากนี้มาตรา 21 เนี่ยยังให้ผู้ที่มีหน้าที่รายงานบันทึกข้อเท็จจริงต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดด้วย นะขณะที่มาตรา 21/1 ก็กำหนดให้ผู้มีหน้าที่รายงานต้องรักษาความลับมิให้แพร่งพราย และมาตรา 22 ก็กำหนดให้มีการจัดเก็บข้อมูลธุรกรรม ตามมาตรา 21 ตามระยะเวลาที่กำหนด นะที่กฎหมายกำหนดข้อเท็จจริงที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าถ้าไม่มีการปฏิบัติตามหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ให้ทำก็ถือว่า เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายฉบับนี้ ซึ่ง จะต้องได้รับโทษปรับหรือจำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วแต่ศาลจะเมตตาสรุปง่ายๆครับว่างานนี้นักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาต กินไม่ได้นะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งแถมยังเอากระดูกมาแขวนคออีกด้วยนะครับเป็นการสร้างภาระให้กับทางด้านของนักบัญชีและผู้สอบบัญชี ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการออกมา ถกเถียงและก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มากอ้าวถ้าอย่างนั้น ร่างกฎหมายฉบับนี้กลายเป็นเรื่องของการที่ หน่วยหรือปปง.เองไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือไม่ นะและที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่า ร่างกฎหมายฟอกเงินฉบับดังกล่าวเนี่ย นะ มันมีมากหรือขนาดนะฮะ คือข้อสังเกตนะมันมีมาก <laughs> ในร่างกฎหมายฉบับนี้นะ มีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจมากนะฮะ และมีประเด็นที่ถูกหยิบยกออกมาให้เห็นถึงปัญหา นะครับประการแรก นะ ประชาชนไม่เคยรับทราบและไม่เคยรับรู้ การบังคับใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 ตั้งแต่20 กว่าปีที่ผ่านมานะ เคยสำรวจว่าประชาชนมีการรับรู้หรือเข้าใจนะครับเงื่อนไขของกฎหมายฟอกเงินหรือไม่ นะ ถ้าไม่ใช่ทางด้านของนักกฎหมายหรือทนายความที่มีการบังคับใช้กฎหมายตัวนี้หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตัวเองผมก็ถามว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็ยังไม่รู้นะครับ ดังนั้น 20 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยมีการสำรวจไหมว่า ประชาชนนั้น มีความเข้าใจมีการรับรู้กับกฎหมายฉบับนี้อย่างไรหรือไม่ และที่สำคัญก็คือว่าอาชญากรรมที่เป็นความผิดมูลฐาน ลดลงหรือไม่ ซึ่งในฐานะของประชาชน ก็เพียงแต่ต้องการให้รัฐบาลนั้น ทำให้ หมดไปแต่รัฐบาลกลับล้มเหลวในการที่จะปฏิบัติภารกิจและเดินมาขออำนาจเพิ่ม เพื่อจะไปปฏิบัติการหรือปฏิบัติภารกิจเดิมที่ตนเองนั้นไม่เคยทำสำเร็จ หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ประชาชนจะมั่นใจได้อย่างไรว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในการที่จะขอเพิ่มอำนาจ อย่างไรก็ดี นะครับก็มีการเรียกร้องให้ทางด้านของปปงนะครับช่วยแถลงไขด้วยเพราะ 20 ปีที่แล้วเนี่ยฐานความผิดเดิมเนี่ยเมื่อคุณได้บังคับใช้ไปแล้วเนี่ยมันหมดไปไหม หรือสถานการณ์ของฐานความผิดเดิมเนี่ย ยังนิ่งหรือไม่ได้รับ หรือไม่มี การลดลงแต่ประการใดหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ส่วนประการที่สองท่านผู้ฟังครับเรื่องข้อสังเกต การกำหนดผู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเพิ่มเติม เพื่อให้เขานั้นปฏิบัติหน้าที่ตามที่ตน ต้องการ ตามที่ปปงต้องการนะ มิใช่ว่าเขาเนี่ยนะ จะ พูดง่ายๆคือว่า คือเมื่อกำหนด บทบาทหน้าที่นะครับเพิ่มเติมให้เขาเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าเขาเองเนี่ยมิได้เก็บเงินท่าน แล้ว ต้องมาเสียตังค์อีก <laughs> คือเขากำลังจะสื่อสารว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานฟรี นะต้องควักเงินในกระเป๋ามาจ่ายแทนกับทางด้านของปปงอีกด้วย แทนที่ทรัพยากรทางการเงินก้อนนี้จะก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ แต่ปปงกลับดึงเอาเงินที่ใช้สร้างความเจริญของชาติเนี่ยมาสนองภารกิจของตนแบบไม่ถามคนจ่ายเงิน นะ มันแต่จึงเป็นประเด็นว่าเฮ้ยมัน ถ้าออกลักษณะนี้นะฮะเป็นเรื่องของการสร้างภาระให้กับทางด้านของ ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือไม่ อันนี้น่าสนใจนะประเด็นที่ผมฟัง <laughs> นะใครทำวิทยานิพนธ์ก็หยิบกฎหมายฉบับที่ร่างฉบับใหม่นะฮะที่มีการเสนอไปเนี่ยเอาไปเทียบเคียงได้นะเพราะว่าการแก้ไขกฎหมายที่มีลักษณะเป็นให้อำนาจกับรัฐมากเกินไปก็ เกิดผลกระทบต่ออนาคตเช่นเดียวกัน ประการสุดท้ายท่านผู้ฟังครับทั้งนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ต่างก็มีสีหน้างงงวย นะครับชงนงงงวยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> หลังจากเห็นร่างกฎหมายที่มีการเผยแพร่ เพราะพวกเขาไม่เคยแสดงความคิดเห็นหรือไม่ได้มีเข้าไปมีการ discuss หรือมีการ ประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการจากปปงที่มีการร่างหรือพิจารณากฎหมายฉบับนี้เลย ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเมื่อปปงต้องการที่จะใช้งาน ทางด้านของ นักบัญชีและผู้สอบบัญชี และให้เขาต้องออกเงินด้วย ถ้าเขาไม่ทำ ก็จะมีความผิดตามมาอีก มันเป็นการ fair play fair game หรือไม่นี่นะน่าสนใจท่านผู้ฟังนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุค ที่ผ่านมานะครับปีนี้นะครับเป็นยุคที่ 4 แล้ว ทำไมกระบวนการใช้อำนาจกลับเหมือนสมัย100 ปีที่แล้ว ซึ่ง มีการวิเคราะห์ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการก้าวล่วงการใช้อำนาจ ที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากเกินไปแล้วได้มีการประเมิน ผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือไม่ นะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น จากเรื่องของ ความหมิ่นเหม่ นะฮะเรื่องของการ นะครับไม่ชอบด้วยกฎสิทธิหรือเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ นะดังนั้นต้องติดตามดูนะครับเชื่อว่าในยุคที่คุณข้าราชการนั้น ชงเองกินเองฟาดเองเรื่องของการแก้ไขกฎหมายออกกฎหมายแก้ไขกฎหมายอะไรนะ โดยไม่คำนึงถึงมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้มีการประเมินเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการบังคับใช้กฎหมาย ดังนั้นแน่นอนนะท่านผู้ฟังเรื่องแบบนี้กลายเป็นประเด็นที่ทางด้านของ ภาคประชาชนเองนั้น ต้องมีปากมีเสียง ต้องออกมาโวยวายหรือพูดบางเฮ้ยทำอะไรขึ้นนะดังนั้น การอ้าง นะครับว่าการแก้ไข ร่างกฎหมาย มาตรการทางการเงินหรือการฟอกเงินนะกฎหมายฟอกเงินนะฮะเป็นเรื่องของการที่ จะต้องมีการประเมินด้านการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล นะครับให้ทันตามกรอบการประเมิน นะครับภายใต้ กติกาที่ไทยนั้นเป็นสมาชิก ซึ่งจะผลักดันให้ไทยนั้นเข้าเป็นสมาชิกของ FATF ภายในปี 2566 FATF นะฮะก็เป็นเรื่องของ The Financial Action Task Force นะครับก็เป็นเรื่องของการปรับสภาพความเหมาะสมให้เกิดขึ้นปัจจุบันแต่ทีนี้ปัญหาตามมาก็คือว่า ร่างกฎหมายฉบับนี้ท่านผู้ฟัง <laughs> NGO นะฮะก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะ NGO นะเพราะ เพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมายที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ที่ประชุมจึงให้ปปก.นั้นนำร่าง กฎหมายดังกล่าวนั้น ไปกำหนด ให้ความผิดเกี่ยวกับการลักลอบคนผู้ที่โยกย้ายถิ่นฐานตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองเป็นความผิดมูลฐานรวมเป็นฉบับเดียวกับร่าง กฎหมายฉบับนี้ และนอกจากนี้นะครับยังให้พิจารณาถึงร่างกฎหมายว่าด้วยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหากำไร หรือ NGO นะครับให้มีความสอดคล้องกันด้วยเพื่อไม่ให้มีการออกกฎหมายหลายฉบับที่มีการซ้ำซ้อนหรือขัดแย้งกัน นะครับซึ่ง แน่นอนฮะทางด้านรัฐเองนะครับครม.ซึ่งมีการผ่านร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวก็ต้องการที่จะ เดินหน้าในการที่จะจัดระเบียบทางการเงิน แต่ทีนี้ผลกระทบมันก็เกิดขึ้นธรรมดาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะนี่คือผลพวงนะครับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของร่างกฎหมาย ฟอกเงินที่มีการเสนอ นะครับซึ่งผ่านทางด้านของครม.เรียบร้อยแล้ว แต่จะต้องมีการ discuss หรือเข้าไปถกเถียงกันที่สภานิติบัญญัติแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีการตีความหรือแปรยติกันนะครับหลายประเด็นเช่นเดียวกันนะครับเพราะเห็นร่างแล้วนะครับน่าจะต้องซีด <laughs> ไม่ใช่ก้อนเนื้อนะฮะซีดก้อนเนื้อนะซีดนี่หมายถึงว่าความเสียวนะโอ้โหนะฮะเพิ่มอำนาจให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ปปง.มาก ผลที่ตามมาก็คือว่าก็จะเป็นการลดทอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ โอเคนะครับดร.จรทอล์กวันนี้คุยเรื่องของ ปัญหาร่างกฎหมายฟอกเงินฉบับแก้ไข ซึ่ง หน่วยงานราชการนะครับมีการเสนอในการร่างแก้ไขกฎหมายในลักษณะชงเองกินเองฟาดเองนะครับโดยไม่คำนึงถึงหรือไม่มีการประเมิน เรื่องของ Impact หรือผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรา 77 แห่งรัฐธรรมนูญ ปัจจุบันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เช่นเดิมขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ